สวัสดีค่ะ สวัสดีนักศึกษาและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ อาจารย์ณัตยาสมบูรณ์กุลค่ะ หัวหน้าแผนกคอมพิวเตอร์นะคะ ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกคนเข้าสู่วิทยาลัย E-TECH นะคะ ในปีการศึกษานี้นะคะ เด็กๆของผู้ปกครองนะคะ จะได้เรียนอะไรบ้าง ในคลิปนี้อาจารย์ณัตยาจะแจ้งให้ท่านทราบนะคะ ว่านักศึกษาสาขาธุรกิจดิจิทัลนะคะ ธุรกิจดิจิทัลเราใช้ตัวย่อเป็น STD หรือ TTD นะคะ ซึ่งนักศึกษาสาขานี้นะคะ ใน 1 ปีการศึกษาเด็กๆ จะได้เรียนเรื่องของการสร้างแบบฟอร์มทางธุรกิจนะคะ ที่เป็นในลักษณะของใช้งานออฟฟิศนะคะ แล้วก็สร้างแบบฟอร์มบนออนไลน์ได้ด้วยนะคะ รวมถึงสามารถนำเสนอขายสินค้าได้นะคะ โดยใช้วิธีการไลฟ์สดบนแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ แล้วก็ออกแบบแบรนด์ได้ค่ะ ลักษณะของการออกแบบแบรนด์นักศึกษาจะทราบว่าเทคนิคการใช้สีจะต้องทำอย่างไร การออกแบบแบรนด์ออกมาให้ถูกต้องถูกใจลูกค้าจะต้องทำอย่างไรให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็นักศึกษาจะได้ปฏิบัติในเรื่องของการออกแบบแบรนด์จริง ๆ ด้วยนะคะ รวมถึงยังมีเรื่องของการเขียนโปรแกรมเข้ามาด้วย แต่การเขียนโปรแกรมไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นการเขียนโปรแกรมสำหรับธุรกิจขนาดเล็ก แล้วก่อนที่เราจะเริ่มเขียนโปรแกรมเนี่ยเราก็จะมีการสอนเกี่ยวกับการวิเคราะห์งาน วิเคราะห์ให้เป็นขั้นเป็นตอน ก่อนจะเริ่มเขียนโปรแกรมได้เราต้องคิดอะไรกันบ้างนะคะ บนพื้นฐานของการเขียนโปรแกรม เพราะฉะนั้นวิชาการเขียนโปรแกรมเด็ก ๆ ไม่ต้องตกใจว่าอุ้ยเป็นวิชาที่ยากนะคะ ดังนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะเริ่มเรียนในวิชาต่างๆ เราจะมีการปูพื้นก่อนในทุกวิชาอยู่แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็แจ้งให้ผู้ปกครองได้รับทราบนะคะ ว่า 1 ปีการศึกษาลูกๆของท่านจะได้เรียนในสาขาคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นรายวิชาประมาณนี้นะคะ ในส่วนของท้ายเทอมท้ายปีการศึกษานะคะ ก็จะมาสรุปให้ท่านทราบอีกครั้งว่าสิ่งที่เด็กๆ ได้เรียนไปใน 1 ปีเนี่ยเขาสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันและสร้างรายได้ให้ตัวเองได้อย่างไรบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ